เงาแห่งจักรวาลใหม่ นาโอมิ และเรเว่นยืนอยู่ท่ามกลางจักรวาลที่เพิ่งถือกำเนิดใหม่ หมู่ดาวเปล่งแสงระยิบระยับราวกับประกายแห่งการเริ่มต้น พวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแต่เป็นบางสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา แต่แม้ว่าพวกเขาจะก้าวออกจากพาราดอกแล้ว พวกเขายังคงรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่จับตามองพวกเขาอยู่เรเว่นจ้องมองไปในความว่างเปล่าของอวกาศ เราถูกปล่อยให้เป็นอิสระ หรือเราถูกชักนำมาที่นี่กันแน่ นาโอมิสัมผัสได้ถึงบางอย่างในอากาศ มันไม่ใช่พลังงานของพาราดอก แต่มันเป็นสิ่งที่เก่าแก่และเหนือกว่ามาก การมาถึงของผู้สร้างจู่ๆพื้นที่รอบตัวพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวสั่นไหวราวกับภาพสะท้อนในผืนน้ำ แสงเรืองรองค่อยๆ ปรากฏขึ้นตรงหน้า โครงสร้างขนาดมหึมาเริ่มก่อตัวขึ้นจากอากาศว่างเปล่า มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ไม่ใช่ยานอวกาศ แต่มันคือบางสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจจากแสงนั้นเงาสูงตระหง่านปรากฏขึ้น ร่างของมันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่มีใบหน้า พวกมันไม่ได้เดินแต่ลอยอยู่เหนือพื้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในจิตใจของพวกเขา พวกเจ้ามาถึงแล้ว อย่างที่เราคาดไว้ ผู้ควบคุมเส้นทางแห่งจักรวาลนาโอมิและเรเว่นสบตากัน เสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปากของสิ่งมีชีวิตพวกนี้ แต่มันดังขึ้นโดยตรงในจิตสำนึกของพวกเขา พวกเจ้าคือใคร เรเว่นถามเสียงแข็ง สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นไม่ได้ตอบในทันที พวกมันเพียงแค่ขยับมือและทันใดนั้น ภาพของจักรวาลนับพันก็ปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา หมู่ดาวที่หมุนวนกาแล็กซี่ที่เกิดขึ้นและดับไป เราไม่ใช่พระเจ้าเราคือผู้สร้างโครงสร้างของความเป็นจริง เราคือ The Architects ผู้เฝ้าดูเส้นทางของจักรวาลทั้งหมด นาโอมิขมวดคิ้ว แล้วทำไมพวกเราถึงมาอยู่ที่นี่ หนึ่งในผู้สร้างเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เพราะพวกเจ้าเป็นข้อยกเว้นของระบบนี้พวกเขาคือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่นาโอมิรู้สึกเหมือนแรงโน้มถ่วงรอบตัวเธอเปลี่ยนไป เธอมองไปรอบๆและเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่เธอแต่มีเวอร์ชั่นต่างๆของเธอจากเส้นเวลาต่างๆ เธอเห็นตัวเองที่ไม่เคยเดินทางมายังพาราดอก เธอเห็นตัวเองที่ล้มเหลว และถูกกลืนไปโดยความผิดพลาด พวกเจ้าเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้ถูกคำนวณไว้ แต่ตอนนี้ พวกเจ้ามีทางเลือก ทางเลือกสุดท้ายหนึ่งในผู้สร้างยื่นมือออกมา พวกเจ้าสามารถอยู่ที่นี่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเป็นผู้เฝ้าดูจักรวาลแทนพวกเรา หรือพวกเจ้าสามารถกลับไปสู่จักรวาลใหม่ของพวกเจ้า โดยจะไม่มีวันจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นอีก เรเว่นมองนาโอมิ เราจะลืมทุกอย่างนั้นเหรอ ใช่ เสียงนั้นตอบ ถ้าพวกเจ้าเลือกจะเป็นมนุษย์อีกครั้งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะหายไป นาโอมิกำหมัดแน่น เธอเคยผ่านทุกอย่างมาแล้ว เธอเคยเห็นจุดจบของเส้นเวลา และถ้าเราเลือกอยู่ เธอถาม ผู้สร้างเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นพวกมันก็กล่าว เจ้าจะไม่มีวันเป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่เจ้าจะได้เห็นทุกสิ่ง เข้าใจทุกอย่าง เงียบ นาโอมิและเรเว่นมองหน้ากัน จักรวาลทั้งมวลรอการตัดสินใจของพวกเขา พวกเขาจะเดินหน้าสู่ความเป็นอมตะหรือเลือกกลับสู่เส้นทางของมนุษย์ และลืมทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น การเลือกของพวกเขาจะเปลี่ยนชะตาของจักรวาลตลอดไป